ซึ่งฉากนี้นะครับก็จะเป็นฉากใหญ่ฉากหนึ่งนะฮะในละครเรื่องนี้นะครับ ถึงแม้จะสองคนแต่ฉากนี้อลังการมากนะครับ ก็คือฉากที่เรา เรียกกันเป็นรหัสนะฮะว่าสะพานดาวนะครับนะฮะก็จะเป็นฉากที่เกิดขึ้นบนยอดของคบเพลิงเทพีเสรีภาพนะครับ
แตงโม พาฉันมาที่เทพีเสรีภาพทำไม
ก็เพราะว่ามีใครบางคนที่นี่แอบรอเธออยู่สิ
เฮ้ย การมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
มาทัวร์ ก็ผมสัญญาคุณแล้วไง ว่าไม่ว่าด้วยวิธีไหนผมก็มาหาคุณที่นี่ให้ได้
การ
ได้บอกกับเธอวันนั้นบอกเธอให้จำเอาไว้ ถึงยังไงจะช้ายังไงก็ต้อง มา กลับมาเจอเธอวันนี้กลับมาตามคำ สัญญา พูดกันต่อจะล่ำลาก่อนจากกันไกล แต่ฉันรู้เหมือนฉันหายหน้าไปนานอาจดูเหมือนฉันจะละทิ้งสัญญาที่บอกไป แต่เห็นไหมเห็นฉันไหมว่าฉันคือคนเดิม กลับมาแล้วแล้วไม่เคยจะเปลี่ยนไป
สัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญาว่ามาต้องมา
เมื่อใดที่ใครให้คำสัญญา
ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญาว่ามาต้องมา
เมื่อใดที่ใครให้คำสัญญา
ต้องรักษาดีๆ
ด้วยหัว
ใจ คิดถึงนัทจังเลยอ่ะ ยิ่งได้มาเห็นหน้านัทอย่างนี้แล้วผมตัดสินใจได้แล้วว่าผมจะไม่กลับเมืองไทยอีกแล้ว
การ โยนพาสปอร์ตทิ้งไปทำไมอ่ะ ตัดสินใจดีแล้วเหรอ รู้ไหมมันอันตรายและมันเสี่ยงมากเลยนะถ้าสมมติว่านายโดนตำรวจที่นี่
อย่างมากก็แค่ถูกส่งตัวกลับเมืองไทย แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่นี่เท่านั้นเอง ขอแค่ผมได้อยู่ใกล้ๆคุณ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ผมก็ยอมเสี่ยงทั้งนั้น ผมอ่ะ ไม่ยอมเสียคุณให้กับเจ้าของร้านอาหารที่แม่คุณทำงานอยู่ด้วยหรอก
นี่ โจ้กับโมบอกเรื่องนี้กับคุณด้วยเหรอ
เออรอเดี๋ยวนะ ให้นะ และต่อไปที่นัทเห็นต้นสนต้นนี้ นัทจะได้จำได้ว่าความรักที่การมีให้นัทก็เหมือนต้นสนเอเวอร์กรีนต้นนี้ คือ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังเขียวสดเสมอนะ
นัทไม่รู้ว่าการจะมา เลยไม่ได้เตรียมของขวัญไว้ให้เลย
เดี๋ยวครับ <laughs> ยังบอกไม่ได้ว่านัทจะให้อะไรการเป็นของขวัญ <laughs> ขออุบไว้ก่อน
อันนี้เป็นการพอสนะคะซีนนี้โทษนะคะคือตั้งแต่อ่านบทขอเสียงปรบมือให้คุณอ้นนิดนึงได้ไหมคะคุณอ้นเขียนบท
คุณขาวนวดีสถิตยุทธการนะครับเป็นผู้เขียนบทละครเรื่องนี้ครับ
คืออย่างนี้ค่ะพี่บิ๊กคะตอนที่อ่านบทละครเรื่องนี้คือกลับบ้านจะสมมติว่าตัวเองเป็น นัชชาตลอดนะคะค่ะแล้วก็จะพูดคำหนึ่งที่ติดปากเสมอว่าการมาได้ไงอ่ะ
อ๋อเหรอ
ชอบมากเลยนะคะและซีนนี้ที่สำคัญก็คือเนื่องจากพระเอกของเรานี่ก็ทุ่มเทมากนะคะเป็นการทุ่มทุนคือจูบจริงทุกครั้งกว่าสังเกตตอนจูบบนนั้นจะมีเสียงจวบจ้าบจวบจ้าบตลอดเป็นไงคะน้องก๊อฟความรู้สึกในซีนนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีนะครับสนุกดีครับแล้วก็หนักด้วยครับ
ทำไมคะนางเอกหนัก
ช็อตสุดท้ายตอนเต้น
นะครับ
เล่นเล่น
ก็เป็นน้องก๊อฟก็มาเต้นในสไตล์ที่เขาไม่เคยทำนะฮะแต่ว่าจริงๆน้องก๊อฟก็เป็นนักเต้นเป็นมี basic ที่ดีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะครับก็สองคนนี้เก่งมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้นักแสดงสองท่านนี้ด้วย ขอบคุณน้องก๊อฟน้องก๊อฟต้องเปลี่ยนไมค์ให้ พี่ไมค์อะค่ะพี่ไมค์ที่ลงคอรออยู่
แม็กแม็ก
อ๋อใช่พี่ไมค์
แม็กแม็ก